IEME Podcast อี พี ที่ สาม Just in Time ผลิตและส่งมอบทันเวลาพอดี ลดต้นทุน เพิ่มความคล่องตัว เคยสังเกตไหมครับว่าทำไมบางบริษัทถึงมีสต็อกสินค้าเต็มโกดัง จนเงินจม แต่บางบริษัทแทบไม่มีของค้างเลย แต่ยังส่งของให้ลูกค้าได้ตรงเวลา เคยสงสัยไหมว่าพวกเขาทำได้อย่างไร วันนี้ผมจะพามารู้จักอีกหนึ่งเครื่องมือสำคัญของ Lean นั่นคือ just in time หรือ JIT ครับ just in time แปลตรงตัวว่า ทันเวลาพอดี ในภาคอุตสาหกรรมหมายถึงการผลิตหรือส่งมอบสินค้า หรือวัตถุดิบให้ตรงตามเวลาที่ต้องใช้ ไม่เร็วเกินไป ไม่ช้าเกินไป แนวคิดนี้พัฒนามาจากโรงงานโตโยต้าในญี่ปุ่น ซึ่งต้องการลดต้นทุนสต็อก ลดของเสีย และเพิ่มความยืดหยุ่น JIT สำคัญเพราะมันช่วยลดเงินจมในสินค้าคงคลัง ลดพื้นที่เก็บของ เพิ่มการตอบสนองต่อความต้องการลูกค้า แต่ในขณะเดียวกัน ต้องมีการประสานงานกับซัพพลายเออร์และการวางแผนการผลิตที่แม่นยำมาก เช่น ในโรงงานประกอบรถยนต์ ชิ้นส่วนทุกอย่างจะมาถึงลายประกอบพอดีกับเวลาที่ต้องใช้ ไม่มีการกองสต็อกเป็นพันชิ้น แต่จะใช้ระบบคัมบังหรือสัญญาณดึงงาน เพื่อบอกว่าต้องส่งเพิ่มเมื่อไหร่ ผลลัพธ์คือโรงงานใช้พื้นที่น้อยลง หมุนเงินได้เร็วขึ้น และตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของลูกค้าได้ดีขึ้น หรือในร้านกาแฟเล็กๆ ก็ใช้ได้ เช่น สั่งนมสดจากซัพพลายเออร์วันต่อวัน แทนการเก็บตุนหลายลัง ลดของเสียเพราะหมดอายุ หัวใจของ JIT คือ ระบบสื่อสารและข้อมูลต้องชัดเจน ซัพพลายเออร์ต้องน่าเชื่อถือ กระบวนการภายในต้องมีเสถียรภาพ เมื่อเราปรับระบบให้ JIT เราจะได้การผลิตที่ทั้ง lean และยืดหยุ่น ใน episode ถัดไป เราจะไปต่อกับคัมบัง ระบบดึงงานที่ทำให้ JIT ทำงานได้จริง อย่าพลาดนะครับ นี่แหละครับคือ just in time ผลิตและส่งมอบทันเวลาพอดี ลดต้นทุนเพิ่มความคล่องตัว ลองมองดูงานของคุณวันนี้ ว่ามีอะไรที่เราสามารถทำพอดีได้บ้าง แล้วคุณจะเห็นพลังของ JIT ในชีวิตจริง